รถไฟมานะครับ 6:27 นาทีครับ น่าจะเป็น721นะครับ ออสตอม4206นะครับ โอ้ยาวเหมือนกันนะครับ มีตู้คอนเทนเนอร์ด้วยนะ สวัสดีเพื่อนๆ FC คนบ้ารถไฟนะครับ เจอกันยามเช้าที่ราชบุรีนะครับ เมื่อสักครู่เป็นขบวนรถ สินค้านะครับที่721นะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นนะครับ เห็นเป็นแสงสีส้มๆนะครับ จุดๆนะครับไกลๆนะ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ จะมีขบวนรถเข้ามาจอดอีกหนึ่งขบวนนะครับ เป็นขบวนด่วนพิเศษที่ 44 สุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ก็กำลังจะแซงขบวนรถด่วนที่ 84 นะครับ ที่สถานีรถไฟบางเข็มนะ รถด่วน 84 ก็จอดยาวเลยนะครับ ทำเวลาดีนะครับ 84 ก็ โอ้วิ่งก่อนเวลาอยู่ประมาณ 20 นาทีเลยนะครับ นี่ครับชานชาลานะครับตอนนี้ทำ โครงหลังคาแล้วนะครับเมื่อ วันก่อนนู้นมายังไม่ได้ทำนะครับ ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็ทำทางขึ้นนะ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับรถ ด่วนขบวนที่รถด่วนพิเศษขบวนที่44จะเข้ามาจอดนะครับ เดี๋ยวมาชมภาพบรรยากาศกันนะครับ
ไปเป็นขบวนรถด่วนพิเศษสปรินเตอร์ขบวนที่ 44 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ
มาแล้วนะครับ 6:49 นะ ช้าอยู่ 23 นาทีนะครับ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านทำลงให้ถึงความประสงค์ด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถด่วนพิเศษสปรินเตอร์ขบวนที่ 44 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ขบวนรถตู้ที่ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งและสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ก็แซง84มานะครับ คลิปนี้ก็ชมกัน2ขบวนนะครับก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับไว้พบกันในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ